สวัสดีครับ พบกับเกม Seven Knights กันนะครับ คลิปนี้เราจะมา มาผ่านหอคอยชั้นที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า กันนะครับ อ่า มาดูซิ monster มีอะไร ตัวหลักสุดก็คือตัวนี้นะครับ
You are not a worthy challenge for me.
จินนะครับ เป็น ตัวที่มี passive ที่ค่อนข้างโหดนะครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ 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 บัฟลดค่าความเสียหายทางกายภาพอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนพลังโจมตีก็มีพลังคลื่นเต่ากับ พลังหมัดที่ค่อนข้างไม่ค่อนข้างครับ แรงมากนะครับ แถมที่สำคัญมีสตันนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ตัวอื่นไม่ค่อยจะน่ากลัวสักเท่าไหร่ ทีมที่เราจะใช้นะครับ ก็เอาลิปโป้ไปใช้แล้วกันนะครับ แล้วก็สไปซ์นะครับ สไปซ์มากันสถานะนะครับ เสร็จแล้วก็รีน่านะครับ มาแทนรีจิ้ง ทีมที่ใช้ก็น่าจะประมาณนี้ก็พอนะครับ เพราะว่า monster มีความอ่อนแออยู่ที่ แปดทับเก้า นะครับ เอารูดี้ที่เป็นเซเว่นไนท์มาช่วยนะครับ จริงๆไม่ต้องช่วยก็น่าจะผ่าน
You are not a worthy challenge for me.
โอ้ โจมตีหนึ่งครั้งไม่ตายนะครับ โอ้ มันก็โจมตีเราไม่เท่าไหร่นะครับ โอ้โห ทั้งคริทั้งอะไรนี่ตายหมดเลยนะครับ อ้าว มีฟื้นเหรอ โอ้ไม่ใช่สิ ลิโป้ตีสี่เป้านะครับ สไปเล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ
You are not a worthy challenge for me.
อ้าว เอา อาร์ เอส ไปเละพร้อมกับเร่งเทิร์นนะครับ ปึ๊บ ลบบัฟไปเรียบร้อยนะครับ เออ เอือก ก็ไม่รู้จะพากอะไรไปนะครับ ก็ตีกันไป ตีกันไป กด skill ไม่ทันนะครับ ลิโป้ออกไปควงเรียบร้อย skill หมู่ไม่มีเลยนะครับตอนนี้
You are not a worthy challenge for me.
เราก็ใช้ skill เดี่ยวนะครับ เก็บไปเป็นตัวตัวเอานะครับ S เราคงไม่รอดนะครับสำหรับ wave นี้ อ่าปุ๊บรูดี้ออกมาช่วยนะครับ เอื้อ เหลืออยู่สามตัวนะครับ แถวหลังก็จะให้ ลิโป้ของเราวิ่งไปควงเฟิบเฟิบเฟิบ เออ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  เรียบร้อยไม่ตายสักตัวนะครับ ถ้าไม่ใช่ S ไม่ตายนะครับในเว็บนี้ เนื่องจาก S ตัวบางมากก็เลยตายนะครับ แต่ตอนนี้ก็คงผ่านไม่ยากนะครับ และคงไม่มีใครตายแล้ว เอื้อ โอ้โหจินติดบล็อกนะครับทำให้โจมตีไม่แรงเท่าที่ควร แต่ถ้าเจอไอรีนล่ะ ไอรีนเราสายคลิอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ก็สองคลินะครับ ไม่น่า มีปัญหานะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับหอคอยชั้น หนึ่งร้อยสิบเก้า ไม่ยากเลยนะครับ กับ ความอ่อนแออยู่ที่ แปดทับเก้า นะครับ แต่อาวุธสิครับ เอ้ย ของที่ได้นะครับ อัญมณี ระดับ ห้า ดาวนะครับ โจมตีจุดอ่อนเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รู้สึกถึงความกาก ยังไงไม่รู้นะครับ สำหรับชั้นนี้ ชั้นต่อไปก็ เป็นชั้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เราจะมันจะมีอะไรเราลองไปลุยกันเลยนะครับ เขาบอกว่ามียูชินมาสักตัวน่าจะดีนะครับ เขาว่ากัน เพราะว่า เป็นการป้องกันไม่ให้คารินได้ฮิลนะครับ
Does anyone require my assistance?
ก็มีคาริ นสองตัวนะครับ คารินห้า
Does anyone require my assistance?
ห้าดาวกับหกดาวนะครับ มีใบอีกต่างหากนะครับ เราจะเจออะไรเราลองมาดูกันนะครับ เขาเอาเดนโลนมานะครับ เพื่อมาใบ้นะครับ เดนโลนก็ยืมเพื่อนเอานะครับ
Well then, let's go on an adventure.
เอาละชั้นนี้ไม่น่ายากสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่า มันก็มีแค่ เอื้อ เอื้อ อีวานตัวเดียวนะครับ สำหรับชั้นนี้ มันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าไม่มีคารินมาฮิวนะครับ
Require my assistance?
เขาเขาว่ากันว่านะครับว่า ชั้นนี้คารินฮิวหนักมากนะครับ ถ้าเราสามารถเก็บคารินไปได้ ก็จะทำให้ ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ โอ้โห ฮิวทีสามหมื่น เลือดไม่ล้นเลยล่ะลูก อาชา ก็เร่งเทิร์นไปนิดนึงนะครับ อ๋อ แล้วคารินหกดาวจะสามารถ ตายแล้วฟื้นได้อีกนะครับ มิน่าล่ะเขาถึงว่ากันว่ามันยากนะครับ ชั้นนี้ เขาแนะนำกันว่านะครับว่า ตัวที่เอามาควรจะเป็นตัวที่ เป็นตัวอมตะนะครับ ซึ่งเราไม่มีเลย
Well then, let's go on an adventure.
เอ้า มาถึง มาถึงชุดนี้นี่แหละครับ เป็นชุดที่หลายๆคนบ่นกันนะครับ ว่ามัน เลวร้ายมากนะครับ เออ แหม พอมาลิโป้ก็โดนบัฟเลยนะครับ โดยโดนดีบัฟ อ่า เราจะใส่คืนนะครับ อ่า คารินเป็นใบเรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะยังไงต่อไป ก็ไม่ยังไงนะครับ ก็ พยายามตีมันต่อไปนะครับ จนกว่ามันจะตายหมด ไอรีนเราตายไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ โอ้โห อีวานตีแรงมาก เฮ้ย คารินหลุดจากใบแล้ว ไอรีนก็ตาย คงไม่รอดนะครับ เราแค่มาดูนะครับว่าชั้นนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็ ยากอย่างที่ชาวบ้านเขาบอกกันนะครับ เอาละครับ จบเรียบร้อยนะครับ สำหรับชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่เราพ่ายแพ้ไปนะครับ ก็คิดว่าคงต้องรอให้ ความแข็งแกร่งของ monster อ่อนลงกว่านี้นะครับ แล้วเราจะ มาตีกันอีกรอบนะครับ สำหรับหอคอยชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ